ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องเชื่อมจิตเนี่ย ผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้เชื่อมจิตเนี่ยผิดอย่างนั้นผิดอย่างนี้
ผมไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับ แต่คุณเห็นผมนี่ไหมฮะ คุณรู้ไหมว่าผมที่สยายแบบนี้เนี่ยควรที่จะสระตอนเช้าหรือสระตอนกลางคืนดีกว่ากัน ถ้าคุณยังไม่รู้คุณอย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนด้วยนะครับ แล้วคุณสระผมตอนไหนคุณคอมเมนต์มาก่อนได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเฉลยให้ฟัง ข้อดีของการสระผมตอนเช้าก็คือ มันทำให้คนรู้สึกสดชื่นครับ กระปรี้กระเปร่าพร้อมรับวันใหม่ การสระผมตอนเช้าจะช่วยลดความมันสำหรับคนที่มีหนังศีรษะที่มันด้วยนะครับ แต่ข้อเสียของการสระผมตอนเช้ามันก็มีนะครับ คือคุณจะต้องเผื่อเวลาตอนเช้าเอาไว้ ต้องตื่นให้มันเช้าขึ้น เพื่อมาสระผมแล้วก็ทำผมของคุณให้มันสวยนั่นเอง ส่วนข้อดีของการสระผมตอนกลางคืนครับ มันจะช่วยคุณผ่อนคลายก่อนนอนลดความเครียดและทำให้คุณหลับสบายครับ และข้อดีอย่างหนึ่งคือลดเรื่องของผมพันกันในระหว่างที่คุณหลับด้วยครับ ตื่นเช้ามามันก็ไม่พันกันครับ แต่ข้อเสียของการสระผมตอนคืนก็มีนะครับ คือถ้าคุณไม่เป่าผมให้มันแห้ง หรือว่ามันอับชื้นเนี่ยนะครับ มันอาจจะเกิดเชื้อราก็ได้